รู้จักแม่มาไหมเมื่อคืนเนี่ย
ใครมา
แม่เนี่ยก็รถมาเนี่ย
อ้าวเหรอ
หกทุ่มมาถึงเนี่ย
คุณยายทองนาคแอบมาตอนหกทุ่ม
ไป
ยายเขาคิดถึงตา ยายเขาคิดถึงตา หรือว่าตาคิดถึงยายก็ไม่รู้ <laughs> อยากมาว่างั้น
โอ้ ใส่เอามาเบิ่งกันนะมันเป็นยังไงไปเอามาแต่ใส่ก่อน
บ้านตะสวง
แล้วดึงมาอย่างนี้เลยเหรอพ่อ
แกไปขุดมานะ
อ๋อ
เม็ดมันไปหวานหวานหวานแล้วมันก็งอกขึ้นมา
อืม
แกก็ให้มาเนี่ย
ทำไมถึงอยากได้มาล่ะพ่อมันของเราก็มีเยอะแยะเลย
เขาให้อันนี้มันมันดกมาก
หมายถึงลูกมันดก
ลูกดกจังเลย
เออ
โอ้ยดกจนหาที่ออกไม่ได้
เราก็เลยอยากมาปลูกมั่ง
เออปลูกบ้างกันปลูกลองดูมันจะ
เอาพี่กำภูเอาจอบมาแล้วปลูกเลย
รู้จักแม่มาไหมเมื่อคืนเนี่ย
ใครมา
แม่เนี่ยก็รถมาเนี่ย
อ้าวเหรอ
หกทุ่มมาถึงเนี่ย
ดูค่ะ
ถึงยังไม่รู้
นี่รถอูอาบนี่หว่าคุณยายทองนาคแอบมาตอนหกทุ่ม
ไป
อ้าวทำไมยายทองนาคมาพ่อ
ไปเที่ยวไปเที่ยวแล้วก็มาได้ยินเสียงพ่อโทรก็ อยู่ไม่ได้ก็ต้องมา
อ๋อคิดถึงแรงคิดถึง
ปลูกตรงไหนวะ
เอ่อตรงนี้มันหลายต้นแล้วนะพ่อเนี่ยอุ้ยของเราก็ออกลูกแล้วนะ
นี่มันมันไม่ดกเหมือนของพี่ตะสวงพี่ตะสวงดกมากจริงๆอ่ะ
เหรอ
เนี่ยเป็นเป็นลูกตั้งแต่ขนาดเนี้ย เนี่ยขนาดนี้
คือห้อยขึ้นไปตาม
ขึ้นไปนี่เลยโอ้โหเป็น
เออ เขา
เป็นร้อยหน่วยอ่ะลูก
เหรอ
เออ
เป็นร้อยหน่วย
ไปชมหน่อยแล้วลูกใหญ่ลูกอย่างนี้ไหมสั้นๆอย่างนี้ไหม
ลูกเหมือนฮอลแลนด์นะ
ลูกยาวๆเหรอ
อันนี้ของเราไม่ใช่ฮอลแลนด์หรอกของเราเนี่ย
ลูกยาวๆ
มันไม่ใช่ฮอลแลนด์
เออ
ของพี่ตะสวงมันปลูกกินปลูกกินหน่วยหรือปลูก
ปลูกกินหน่วยหน่วยก็คือลูกนะคะ
ปลูก ปลูกตำ ปลูกตำตำ
อ๋อเป็นมะละกอตำ
เออปลูกตำส้มหรือปลูกกินปลูกยังไงเนี่ย
นี่ มันอยู่ที่พันธุ์เหรอหนูว่ามันอยู่ที่ดินหรือเปล่า
ฮอลแลนด์มัน มันนั่นไม่ได้
เหรอ เอาของเราก็มีทุกระยะเลยนะพ่อเนี่ย เขาวางไว้ทุกระยะทุกระยะเลยนะมะละกออ่า
เนี่ยปลูกตรงนี้เนาะ
อ่ะ
ปลูกตรงนี้นะ
มันล่มไปไหมพ่อ
มะละกอปลูกตรงเออมันมันล่มไปอะสิพ่อตรงนี้แหละ
ปลูกตรงนี้ก็ได้เนาะ
อ่า
เออตรงนี้แหละมันเด่นให้มันอยู่
เอาจอบก่อน
เดี๋ยวให้ลูกไปเอาให้พ่อพ่อจะเดินเหรอ
เด่นๆหน่อย มันไปหงำ
อืม
เออให้พ่อเดินดีกว่าให้พ่อเดิน
มันไปหงำ
วันละสามพันเก้าพ่อ
โคตรนี่คุณรัชนี
<laughs> พ่อจะได้กิน
มีหมอยเต็มเลย
เฮ้ย
เอาเขาเรียกหมอยข้าวโพดเอาบ้านคุณเรียกไง ฮะ ฮะ เอาบ้านเจ้าเรียกยังไง เออ
<laughs> ไม่รู้
เนี่ย
อันนี้เป็น อะไรนะออกจากล้างเราล้างพริก
ผมล้าง ใช่ครับล้างเพื่อเศษดินเศษอะไร
เศษดินเศษอะไรนี่เป็นเมล็ดของมันแล้วทำไงต่อ
ว่าจะโรยๆให้ พื้นเต็มแล้วมั้ง
ลาดเลยปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ แล้วมันขึ้นบ้างไหมพี่
พื้นเต็มแล้วนะครับตรงตรงนู้นนะกำลังกำลังแตก
เหรอ อ๋อ
เห็นเปล่าพ่อ
อะไรอีกอะ
อะไรนะ จอบจอบอยู่ข้างหน้า
อะ <laughs> พ่อเดินไปข้างหลังจอบอยู่ข้างหน้า
นะมันมีความชื้นนะ
อืมอันนี้เบี้ยพริกทั้งนั้นเลยเหรอเนี่ย
ดูครับ
อันนี้อันนี้ผักหรือว่าหญ้าเนี่ย
โห
อันยาครับ
ไอใบใบกลมๆเนี่ย
อันยาครับเป็น
เออหญ้าเหรอ
ไอ้
เป็นไดตา ย่างอ้อมบ้านเลยบ่
บ้านก็ได้ก็ได้จอบก็ได้นั่นมาเสียมันเอามาปลูกขายตรงนี้เมื่อวานนี้
แล้วมันอยู่ที่ไหนอะอยู่ที่กอขา
เออ
ต้องต้องดูว่าครั้งสุดท้ายใช้อะไรใช่ไหมพ่อ
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวให้เสียวหัวใจ
อย่าให้มันหกอีกนะ
เขาดึงยังไงอะพ่อใหญ่แหวง มันดึงพวดออกเลยเด้เชือกเนี่ยแต่ว่าเขาดึงยังไงวะ
มันเส้นเหลืองหรือเส้นเขียวมันเส้นเขียวมั้ง
มันแกะแบบไหนวะ มันจะพรืดไปเลยนะ
พ่อก็เคยดูดึงดึงออกได้อยู่นะแต่ว่า มันลืมอ่ะ
นะ โอ้ ดึงไงวะ <laughs> สงสัยไม่พ้นนี่นี่ กันไก่เดี๋ยว โอ้ยเอา โอ้สะพานตาสำราญนี่จะพังแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องมีใครตกน้ำสักวันหนึ่งหรอก
ไหนดูซิ เย้ ออกแล้ว
อ่ะ
ออกแล้วกำภู
เอา
ไปหากันไกล
ว้าย พ่อใหญ่แหวง โอ้ยคือบ่บอก
พ่อบอกให้ดึงเส้นเขียว
เออพ่อให้ดึงสั้นเขียว ลูกชายผู้ใดเนาะเฮ็ดหยังกับบ่เป็นนะนี่เนาะ
อ่าเลี้ยงมันไปก่อนพ่อโน่นเลี้ยงในสระไปก่อน พ่อตักให้ในสระไปก่อนเดี๋ยวผมเทให้
จากนั้นเบาๆก่อน
อ๋ออยากให้มันเบาๆ
ฮะ
อืมมันยังค่อย
นี่ยังเบาๆ
ทางจะว่าขวาม
เอาไว้นี่ไม่มีอะไร
ไม่ใช่ฟังเสียงเขาบ้าง
เดี๋ยวถังมันจะล่ม
เนี่ยพังมันจะพังแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย โอ้ย
มันก็หลายปีแล้ว
เออ ลงเรือซ้ำ เลยเวลาแล้วมั้งเนี่ย
บอกเลย เดี๋ยวก็มากิน ปลาตะเพียนมันออกไปทางพุ่นน้ำล่ะ
ฮะ
มันออกไปพุ่นหมด
เอาออกไปก็ช่างมัน ไปอยู่ที่บ้านพ่อเหรอ
<coughs> เออเดี๋ยวมันก็ขึ้นมานี่ล่ะ
แต่ตรงนี้ดูมันน้อยเนาะ
ไม่ได้เกลียร์ยังไงมันก็เลย ยังไม่มา
ไม่ได้เกียร์ ไม่ได้เกียร์คือไม่ได้ให้อาหาร
มันไม่ได้ให้อาหารหัวอาหารมัน
ภาษาอย่างไม่ได้เกียร์พะนะ
บ่ได้เกลียปลาแล้ว
ไม่ได้เกียร์ โอ้วันนี้
ถึงกี่โมงพี่เล็กเมื่อคืน
เข้ามาเที่ยงคืนมั้ง
เที่ยงคืนเอาทำไมมาคุณยายอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหม
อ๋ออ๋อมายายเขาคิดถึงตาหรือว่าตาคิดถึงยายก็ไม่รู้ <laughs> อยากมาว่างั้น
โอ้โห
กลับบ้านไปแล้วเหรอ
เข้าบ้านแล้วพี่โจ
เข้าบ้านแล้วยังไงอาการเป็นยังไงอาการ
อาการก็ ต้องถามอุอาบอาไปไหน
อาการแบบว่าหงุดหงิดไหม
แม่ไม่งงงิดก็อยากมาแม่อยากมาอะไรบ่นมาตลอด แล้วพี่โจก็พูดอ้าวไปไหนก็ตอนนี้ก็คิดถึงลูกอีก
อ๋อ อ๋อ
ก็เลย
ยังไม่ตื่นใช่ไหม
คุณยาย ยังยังน่าจะเหนื่อยอยู่
โอ้โห
เอ้า มายังไงไม่เชื่อหรอกงั้นเราก็นอนเลยบอกไม่เชื่อหรอก พอสักพักคุณบอกป้าถึงวังมะนาวแล้วป้าไม่เชื่อหรอก สักพักคุณบอกว่าป้าถึงแล้วไปเปิดประตู <laughs> เออเอากับคุณยายสิ
<laughs>
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์หน่อย
อยากมาเนี่ยใจเขาเรารู้เนาะเขาอยากมา
อืม
บอก น่าไปนะลูกไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากมาความรู้สึก
อ๋อก็รู้ว่ารู้ว่าขับรถกลางคืนไม่ได้ก็ไหวไหม
อ่าไปไปไปได้ไหมลูกสุภาพบอกว่างานภาพเยอะมากแม่วันเสาร์
อืม
อยู่นัดออสมาติด ไวไฟ ทำอะไร อยากบอกไปหน่อยก็ได้ลูกพรุ่งนี้เช้าเช้าก็ได้
บอกแล้วอย่าวิดีโอคอลไปหาเขา
ตะแหวงไง
วิดีโอคอลไปหาแล้วเป็นเรื่องเลยเป็นไง
แล้วแล้วมาแล้วมาถึงตาล็อกบ้านอีกไม่ให้เข้าอีกหลับแล้วตะแหวง
เออ เออ
ปลุก
ต้องเรียกตาไม่เปิดห้องให้แม่เลย
ล็อกบ้านอีก
คิดถึงกันแล้วมาล็อกห้องหนี
เออตาแหวง
อันนี้เมนูอะไรจ๊ะ
จะตำแจ่วปลาร้า
ตำแจ่วปลาร้าอีกแล้วโอ้โหนี่เขาเป็นเมนูทีเด็ดของบ้านเลยนะคะเนี่ย
ยาย มีผักลวกต้องมีแจ่วปลาร้า
อ๋อ อ้าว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  น้ำปลาร้าแม่ทองนาค
เอาน้ำดูดิพ่อน้ำเปล่าพ่อ พ่อ น้ำดูดิ
น้ำมะนาว ปรุงง่ายมากเลยเนาะ แค่นี้เองนะใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคแล้วก็น้ำมะนาวแค่นั้นเองนะอันนี้กินกับปลาทอดก็ได้กินกับเนื้อทอดกินกับอะไรก็ได้หมดข้าวสวยข้าวเจ้าข้าวเหนียวได้หมดเลยนะหอมมากน้ำปลาร้าตัดกับน้ำมะนาวนี่อย่างหอมเลยอ่ะ
อือหอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย เนี่ยสูตรน้ำพริกแม่ทองนาคเลี้ยงลูกมาของมักของครอบครัว มา ผักบุ้งที่ไปเก็บมา อือหือ อือหือ
พอดีบ่
โอ้สุดยอด
พอดีเลยใช่ไหม
อืม
แล้วผักบุ้งเคี้ยวง่ายใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าถ้าต้มมันจะง่ายไง
เนี่ยฮะ ถ้ามีน้ำปลาร้าแม่ทองนาคไปก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับกินกับผักลวกผักต้ม นั่งกินได้ทั้งวันจริง
อืม
อืม เนี่ย หรือเป็นแจ่วบองก็ได้นะน้ำพริกเผาก็ได้นะ แจ่วบองน้ำพริกเผาน้ำพริกกะปิแห้งได้หมดนะครับนี่ อือหือ
อันนี้จะทอดปลานะคะปลาตะเพียนตะแหวง เอามาจากบ่อที่กระทรวง เกลือทาเล็กน้อยแล้วก็ลงทอด อืมเป็นเทคนิค
<laughs> มาแล้วเว้ย ต้องใช้ตัวซื้อใหม่แล้วตัวเนี้ย ชุดเนี่ย
ดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ เออ
ไหนว่าไม่มา
มาอยู่แต่ว่าไปเที่ยวยังไป
ไปเที่ยวก่อนเออ
เอานี่แนวแซ่บ
อะไรอ่ะ อ๋อขนุนต้มหรือยังแม่
แซ่บแซ่บไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
เม็ดขนุนเพราะว่าเม็ด
ไม่ใช่ขนุน
อ๋อ
ขนุนแหละแต่ว่าเขาว่ามัน
ไอเรานึกว่าเม็ดขนุน
ไม่ใช่
อะไรนะ
แกดูอร่อย
เกาลัดเกาลัด
เอออร่อย
ไปเที่ยวมาได้เกาลัดเนี่ยนะ
น้องภาพ
นี่
<laughs> น้องภาพซื้อ
นี่ชุดเนี่ยซื้อไม้เลยเนี่ย
นะ
เออ
เนี่ยชุดนี้ซื้อไม้เนี่ย
ไม่ใช่
ซื้อใหม่อีกแล้ว
ซื้อแต่นั่นแล้ว
พ่อ
ซื้อแต่
พ่อก็บอกว่าไปเที่ยวเมื่อวานเนี่ยได้ชุดใหม่
ซื้อแต่นานแล้ว
แล้วแล้วไปเที่ยวมาได้อะไรคะแม่
ไปเที่ยวเฉยๆ
อ๋อไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ซื้อยูซื้อเสื้อกันหนาวชุดหนึ่ง
ซื้อกันหนาวชุดหนึ่ง
อืมหนาวแล้วเหรอ
ก็เผื่อหนาวแล้วไปซื้อไปซื้อตอนหนาวเนี่ยมันก็จะแพง
อืม
ถ้าเราซื้อตอนร้อนมันจะไม่แพงพวกเสื้อกันหนาวนะ
เสื้อสูทแล้วหาตัวสองร้อยนะ
เหรอ ซื้อเรียบร้อยแล้ว
ไปซื้อมาตัวหนึ่ง
อ๋อที่เห็นใส่ในนั่นน่ะเหรอ
จ้ะ
อ๋อซื้อเสื้อสูทตัวหนึ่งคนเนี้ย
คือแม่ใส่สูทเหรอคะ
ใช่ใช่เมื่อวานนี้
ป๊อดคุณตา
เออใส่สูท
ภรรยาอินเตอร์มากค่ะ
เออ
โอ้ยขอบอเอาตัวซื้อตัวละร้อยพอดีพอ นี่ตัวละสองร้อยโอ้แพง
นั่น
ตัวละสองร้อยไม่แพงไงเนาะ
เออ
แพงไหมแม่
ไม่แพงสองร้อยหนึ่ง
บ่แพงแต่ว่าโอ้ย
อืม
บ่มีเงินจะเสียเจ้า
อืม
เอ้า
เอา
แพงแต่ว่าบ่มีเงิน
อืม
แพงแต่ไม่มีเงินคือยังไงพ่อ
พ่อพ่อแต่ว่าบ่มีเงิน
อืม
เฮ้ยเพชร
ยัง
พอเหยียบรถนี่นั่น
เอาจริงเหรอ
เออ
เอาตายแล้ว
ทำไม
เข้มแล้ววันเนี่ยปลา
เขาไม่รู้ไงเขาก็นึกว่าพ่อบั้งไว้เฉย
อ้าว
อ้าวปลาทู ปลาท
โอ้หูลายแนวแล้ว
หลายแนวเลยเนาะ
เยอะแล้วนะเนี่ย ปลาก็สามปลาน้ำพริกอีกหนึ่งน้ำพริก
เอาพ่อใหญ่แหวงไม่กินเด้อ
กินหยังพอกินข้าวเลยเด้
พ่อมากินผักหน่อยสิ
กินก๋วยเตี๋ยวไหม
อร่อยไหมแม่
อืม
หอน
นั่งเบิ่งกับปื้มแล้วเนาะ
ค้นหา
<laughs> ผู้หาปลาในปื้มแล้วเนาะมีคนกินนะใช่ไหมพ่อ
อืม
คนตาม
ทำทำอยู่นานไหมล่ะพ่อปลา
บ่ายหนึ่งยังว่าจังเสร็จ
ตั้งแต่กี่โมงเช้าอ่ะ
วันสำนีออกมาแล้วเนี่ย
อ๋อตั้งแต่เก้าโมง แล้วได้ทำปลาเสร็จตอนบ่ายโมงโอ้
แล้วไปหว่านคนเดียวด้วยอ่ะ
แล้วไม่ตกน้ำตกท่า
แต่คนเดียวก็ให้พี่ปืดหวานให้
เออแล้วเจ้าของบ่อเขาไม่อยู่อ่ะพ่อ
เจ้าของบอกก็อยู่เดี๋ยวพี่ปืดแกไป
อ๋อ
หาแต่แต่สวงแกก็เลยยินอยู่นั่นเห็นพ่อแบกแหไปแกก็เลยมา มาดู
อ๋อ แล้วนึกยัง
วานก็วานดึงขึ้นแกปีบเลยอ่ะโอ้โห ปลาไงเยอะแยะขนาดนี้ว่างั้น
อืม
แต่แกไม่เอาปลานะ
นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้ กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสา บ้านบ้าน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว